คุณอ้อมบอกว่าจะพาไปตีกอล์ฟแต่จริงๆแล้วไม่ได้ไปตีกอล์ฟหรอก
ค่ะ อืม
จะพาไปดูสนามกอล์ฟในสนามบิน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสนามกอล์ฟในสนามบินนะแล้วก็เป็นที่เลื่องลือกันมากที่สุดก็มีอยู่ที่เดียว เขาเรียกกันว่าสนามงู
ค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือสนามกอล์ฟการตรัฐ
การตรัส
อืม
แต่หลายคนอาจจะไม่คุ้นแต่พูดสนามงูปุ๊บคุ้นต้องบอกเลยสนามงูเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟที่อยู่ติดชิดสนามบินดอนเมืองรันเวย์อ่ะ
คือขนาบไปกับรันเวย์เลย อยู่ชิดรันเวย์เครื่องบินเลยค่ะ
ใช่ ใช่อันนี้คือหวาดเสียวถ้าเคยเข้าไปนะนี่ส่วนตัวเคยเข้าไปหลายรอบแล้วไปทำข่าวไม่ได้ไปตีกอล์ฟไม่ได้อยู่ในวงการตีกอล์ฟเหมือนกัน
ใช่ ค่ะไปทำข่าว คือก็บอกว่าเป็นเหมือนแห่งเดียวของโลกเลยที่สร้างสนามกอล์ฟติดรันเวย์สนามบินขนาดนี้ คือตีกอล์ฟไปเนี่ยก็สามารถมองเครื่องบินขึ้นไปได้เลย
ใช่ซึ่ง
แบบนั้นเลย
อันนี้แหละการที่มีสนามกอล์ฟในสนามบินมันก็ทำให้สนามบินเราเนี่ยเวลาถูกจัดอันดับเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อ
เพราะมันจะมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นการที่มีสนามกอล์ฟมีคนมาเล่นกอล์ฟหรือมีคนมาเดินอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กระทรวงคมนาคมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามที่จะทวงคืนพยายามที่จะขอพื้นที่ตรงนี้แลกกับการจัดหาพื้นที่อื่น
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะจำได้ก่อนหน้านี้ที่มีการขยายสนามบินดอนเมืองที่มันเริ่มแออัดเขาก็มีแนวความคิดเหมือนกันหลายรอบมากอะในการที่จะเจรจากับกองทัพอากาศว่าจะขอเอาสนามงูออกสนามกอล์ฟและย้ายไปพื้นที่อื่นเพราะจริงๆแล้วกองทัพอากาศเนี่ยเขาก็มีสนามกอล์ฟอยู่พื้นที่ข้างนอกนะ
อืม สนามกอล์ฟทูปะเตมีป่ะ
ใช่
ค่ะ
นะอันนั้นก็ใหญ่อลังการสวยงามเหมือนกันอันนั้นก็ปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่าสนามงูเขาก็ยังคงอยู่เรื่อยมา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในการเจรจา
คุยกันมานานแล้ว
โอ้หลายรอบหลายยกหลายรัฐบาลหลายรัฐมนตรีก็ว่าได้แต่จู่ๆมาเขาบอกว่ารอบนี้รัฐบาลนี้สมัยรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ากองทัพอากาศเขายอม
อืม
เขาจะยอมคืนสนามงูแต่จะขอค่าชดเชย
ค่ะ
ถ้าคืนสนามงูนั่นแปลว่าสนามงูเนี่ยก็ต้องให้ บริษัทท่าอากาศยานไทยเข้ามาบริหารจัดการ
การท่าอากาศยาน ใช่ค่ะ
เพราะเขาดูแลพื้นที่สนามบินดอนเมืองอยู่แล้ว
อืม
และอาจจะมีงบก้อนนึงค่าชดเชยค่ายกย้ายอะไรต่างๆเห็นเขาว่ากองทัพอากาศรอบนี้ยอมแล้วจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปปรับปรุงไปขยายสนาม
อืม
กอล์ฟทูปะเตมีให้มันอลังการงานสร้างเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปสอบถามกับท่านนี้เลย
เรา
โฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
ค่ะ
คุณจิรายุห่วงทรัพย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณจิรายุไปก่อนยังไงนี่พูดตรงๆจากประสบการณ์ทางข่าวนะจำได้ว่าคมนาคมเนี่ยใช้หลายกระบวนท่าแล้วก็หลายรัฐบาลในการเจรจาตั้งแต่ตอนขยายสนามบินดอนเมืองแล้วในการที่อยากจะขอคืนพื้นที่สนามงูเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้มีสนามกอล์ฟอยู่ในสนามบินเพราะมัน
ครับ
อืม
ไม่ปลอดภัยในทางการบินมันถือว่ามันไม่ปลอดภัยขั้นรุนแรงรอบนี้นี่ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะว่าเขายอมแล้วที่จะย้ายออกให้เนี่ย
อันดับแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
มีการตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาเอาทรัพย์สินของกองทัพไปสู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ผมเป็นประธานกรรมาธิการ
ค่ะ
ก็ประชุมกันมา 4-5 นัดนะครับแล้วก็ได้ดำริเรื่องนี้หลายเรื่องเลยครับไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของสนามกอล์ฟมันมีเรื่องของสวัสดิการ
ค่ะ อืม
เรื่องของไฟฟ้าสัตหีบเรื่องของกองทัพทุกกองทัพนะครับ
ค่ะ
ทีนี้โดยสรุปก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็รับทราบข้อมูลแล้วก็ได้พูดคุยผ่านมายังกระทรวงกลาโหมที่ผมกับท่านรัฐมนตรีสุทินเนี่ยได้พูดคุยหารือกัน
ค่ะ
สรุปอย่างนี้ครับว่าสนามงูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีคนทำอย่างจริงจังนะครับที่จะนำสนามนี้คืนให้กับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็โดยเฉพาะรัฐบาลคสช.ในสมัยก่อนเนี่ยก็แน่นอนครับของกองทัพก็ไม่มีใครอยากไปยุ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็มีการหารือนอกรอบกับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็ดำริบอกว่าถ้าจะคืนเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่า
อืม
อืม
จะต้องคืนให้ใครสุดท้ายก็จะไปลงที่ AOT ก็ไปสอดรับกับแผนของท่านนายกรัฐมนตรีในการพัฒนาสนามบินนะครับจากนั้นเนี่ยทางกองทัพก็จะต้องรับทราบครับว่าจะต้องชดเชยเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
เงินชดเชยเนี่ยก็จะเอาไปทำ sport complex ที่สนามกอล์ฟทูปะเตมีได้หรือไม่อันนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาครับ
อืมกระบวนการตรงนี้เฉพาะเคสนี้ใช้เวลานานไหมคะคิดว่าน่าจะมีคำตอบสุดท้ายและโยกย้ายได้
จริงๆว่าผมว่าน่าจะจบภายในปีนี้ใช่ครับเพราะว่ามันก็อาจจะต้องให้เวลาหน่อยในเรื่องของพนักงานเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ติดขัดครับเพราะว่าต้นสังกัดอย่างทอ.เนี่ยเขาเห็นชอบในหลักการนะครับก็ไปอยู่ในวิธีการดำเนินการในอีกเดือนถึง2 เดือนข้างหน้านี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมจู่ๆเขาถึงยอมอะคะรอบนี้หรือว่าเขาก็ไม่ได้ติดขัดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ไม่มีใครจริงจังอย่างที่บอก
คือที่ผ่านมาไม่มีเจ้าภาพมากกว่าครับ
อืม
คืออยู่ดีๆเขาจะอยู่ดีๆนั่งเฉยๆเขาจะมาคืนเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับมันก็ต้องมีต้นเรื่องพวกผมก็ทำเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องขอบคุณทางกองทัพอากาศนะครับที่กรุณาเมตตา
อืม
ที่จะสนับสนุนสนามบินดอนเมืองให้พัฒนามากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ทราบครับทั้งสุวรรณภูมิและดอนเมืองเนี่ยก็หนาแน่นเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ
แออัดแล้วก็เริ่มเต็มแล้วด้วยเต็มขีดความสามารถที่ขยายได้แล้ว
ใช่ ใช่
เห็นบอกว่าในคณะกรรมาธิการมีการศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพซึ่งมันก็มีหลากหลายมากมายมันมีอะไรอีกคะที่จะมีการถ่ายโอนนอกจากเรื่องสนามกอล์ฟจะคืนพื้นที่ให้กับ
อีก เรื่องหนึ่ง80
AOT
ปีที่แล้วเนี่ยเลยครับรัฐบาลไทยเนี่ยประกาศว่ากองทัพอากาศโทษครับกองทัพเรือเนี่ยเป็น พื้นที่มั่นคงสูงก็ประกาศอำเภอสัตหีบเนี่ยเป็นอำเภอเดียวของประเทศไทย
ค่ะ อืม
นะครับที่ใช้ไฟฟ้าของทลเอง แต่ว่าพอ 80 ปีผ่านไปวันนี้เนี่ยมันมีทั้งโรงแรมรีสอร์ทอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับก็เลยเป็นภาพปัญหาใช่ก็เลยต้องแก้กฎหมายครับทางกองทัพเรือก็ยอมนะครับที่กำลังพิจารณาว่าตกลงจะคืนให้ส่วนไหนแค่ไหนอย่างไรและในส่วนความมั่นคงที่เป็นฐานทัพเป็นเรือรบเนี่ยต้องเอาไว้เท่าไหร่
ใช่อุตสาหกรรมมันโต
คืออำเภอสัตหีบเป็นอำเภอเดียวของประเทศไทยนะครับที่ใช้ไฟฟ้าของกองทัพเรือตั้งแต่ถนน
อืม
เขาเรียกสุขุมวิทนะครับเลยแอมบาสเดอร์จอมเทียนสวนนงนุชการ์ตูนเน็ตเวิร์กอะไรตรงนั้นเนี่ยขอไฟฟ้าสัตหีบนะครับไม่ได้ขอการไฟฟ้าภูมิภาคอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีครับที่ท่านรัฐมนตรีนั้น ได้ตอบแทนเรื่องนี้ครับ
ถามคุณจิรายุนิดนึงแล้วไฟฟ้าสัตว์อ้าว สักครู่นะคะต่อสายกลับมานิดนึงทันไหมเดี๋ยวขออีกประเด็นหนึ่งอยากจะรู้ว่าไฟฟ้าสัตหีบเนี่ยมันจะรองรับอุตสาหกรรมที่มันเติบโตได้ขนาดไหนอย่างไรเพราะทราบมาว่าเองทางกองทัพเรือเองเนี่ยเขาก็บริหารจัดการไม่ได้มีการพัฒนาหรือขยายขีดความสามารถอะไร
ค่ะ
cell site อะไรต่างๆในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถก็เลยสงสัยว่ามันรองรับได้หรอแล้วมันไม่เกิดปัญหาหรอ
อืม อืม ค่ะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะต่อสายคุณจิรายุขอกลับมาอีกสักหนึ่งคำถามนะคะแล้วก็รวมถึงมันมีภารกิจอื่นไหมจะได้ฟังกันให้เบ็ดเสร็จเลยไม่งั้น กองทัพเองก็ถูกติฉินนินทากันเยอะ
ค่ะแต่ว่าในส่วนของสนามงูเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าได้คืนแล้วแน่นอน
มีการ จบแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องมีการโอนเงินก้อนหนึ่งนะคะกลับคืนไปให้แล้วเขาจะไปพัฒนาคอมเพล็กซ์
ใช่
แต่ก็ต้องบอกเลยนะถ้าเกิดเขาได้เงินก้อนหนึ่งไปพัฒนาที่สนามกอล์ฟทูปะเตมีเนี่ย
ค่ะ
ค่าตีกอล์ฟไม่ใช่เหมือนสนามงูนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นแน่นอนใช่ไหม
ค่าตีกอล์ฟมันคนละราคาคนละ rate นะถ้าไปดูสนามแล้วมันแตกต่างกันแน่นอน
อืม คือที่สนามงูนี่ค่าตีกอล์ฟถูกมากข้าราชการเกษียณไปใช้กันเยอะ
ถูกมาก มันเป็นสวัสดิการจะมีสวัสดิการอะไรยังไงเดี๋ยวก็คงต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวตรวจสอบนิดนึงคุณจิรายุกลับมาได้ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่กลับมาค่ะตอนนี้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
โทรไปยังไม่มีใครรับไม่รู้ว่าท่านติดอะไรยังไงด่วนหรือเปล่า
นะคะ ทำไมถึงตัดสายไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเรื่องกองทัพเรือเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอนี้ไปแล้วก็ได้มีโอกาสไปคุยกับทางเอาพูดตรงๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายเก่าที่ไม่มีการแก้แล้วมันก็มีปัญหาด้วยว่าคนใช้ไฟในละแวกนั้นเนี่ยเห็นเขาบอกมันก็มีเสียงสะท้อน
<laughs> ค่ะ อืม เหรอ
ว่าขีดความสามารถมันไม่เพียงพอเหมือนเมืองมันโตอะ
อืม อืม
แต่การไฟกองทัพเรือเขามีหน้าที่บริหารจัดการในการขายไฟจ่ายไฟ
อืมอืม
มันไม่มีการพัฒนาเหมือนกับภาคเอกชนส่วนอื่นๆต้องมีเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆใช่ไหม
เออเนี่ยเป็นปัญหา ใช่ ใช่ค่ะอ่ะไปสอบถามกันเลยค่ะกลับ
ค่ะคุณจิรายุคะ
ต่อครับผมใช่ครับ
มาแล้วค่ะ
ในเรื่อง
ค่ะ
โทษทีครับพอดีเรื่องของทรผมขออนุญาตเล่าครับ
ของ ของทร
คือสมัยก่อน 80 ปีเนี่ยเขาประกาศอำเภอ ก็คือประเทศไทยเรามีเกือบ
สัตหีบ
800 อำเภอเนี่ยทุกอำเภอใช้การไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคหมด
ค่ะ
เป็นอำเภอสัตหีบอำเภอเดียว 80 กว่าปีนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่ก็เลยใช้ไฟเนี่ยชาวบ้านก็บ่นกันบ้างอะไรกันบ้างว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ของภูมิภาคบอกไฟฟ้าไฟดับไฟตก ซึ่งกรรมาธิการก็เรียกมาชี้แจงเลยครับก็เป็นข้อสรุปเบื้องต้นนะครับว่าทางผู้บัญชาการทหารเรือท่านพลเรือเอกอดุลพันเอี่ยมเนี่ยท่านก็ให้ความเมตตาบอกว่าอ้าวถ้างั้นคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยไปพิจารณาซิตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างขั้นตอนนะครับว่าจะต้องคืนสมมติว่า 100% ที่จ่ายไฟให้กับ5ตำบล1อำเภอนะครับจะต้องคืนไปให้กับภูมิภาคเนี่ยแบบไหนอย่างไร
ค่ะแล้วต่อ
แต่ว่าในส่วนของฐานทัพก็ยังคงต้องคงไว้นะครับเพราะว่าเรือรบเยอะเหลือเกินโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับเรื่องนี้ผมเป็นคนทำตั้งแต่ปี
ค่ะ
63 ตอนนั้นผมเป็นประธานกรรมาธิการศาล องค์กรอิสระองค์กรอัยการของฝ่ายค้าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องมันก็ถูกนิ่งๆไปนะครับพอมาเป็นรัฐบาลผมมาเป็นอยู่ที่กระทรวงกลาโหมก็สามารถดำเนินการได้อันนี้ก็เป็นแนวทางนึงครับส่วนเรื่องอื่นๆครับก็จะพิจารณาต่อ
เดี๋ยวคุณจิรายุขอตรงนี้นิดนึงได้ไหม
ครับผม
ไอ้เรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ให้กองทัพเรือบริหารเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของสวัสดิการพอจะต้องโอนกลับมาให้กฟผ.หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมีการให้อะไรตอบแทนไหมเพราะเขาบอกส่วนตรงนี้มันเป็นรายได้ที่มันเป็นสวัสดิการของกองทัพเรือเขาด้วย
แต่ ถูกต้องครับต้องมีครับถ้าย้อนกลับไปปี 37 เนี่ยอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองใช้โมเดลเดียวกัน
ค่ะ
ครับตอนนั้นเนี่ยการไฟฟ้าภูมิภาคก็คืน
อืม
โทษครับกองทัพเรือเนี่ยคืนให้กับการไฟฟ้าภูมิภาค
ค่ะ
ภูมิภาคก็จ่ายเงินชดเชยให้กับกองทัพเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนับจากวันนี้ไปเนี่ยต้องไปดูครับว่า 100% เนี่ยจะคืนให้กับภูมิภาคในอำเภอสัตหีบแค่ไหนอย่างไรเช่นเอกชนโทษโรงแรมบ้านพักคอนโดมิเนียมอะไรต่างๆรีสอร์ทอันนั้นให้ภูมิภาคจัดการได้ไหมมันเท่าไหร่และมันควรจะเป็นปริมาณเท่าไหร่นะครับทางการไฟฟ้าภูมิภาคก็จะเป็นคนนำเงินเรื่องนี้โทษครับนำไปสรุปเรื่องเงินว่าจะต้องคืนให้กับกองทัพเรือเท่าไหร่ คิดว่าน่าในปีนี้น่าจะมีข้อสรุปครับเพราะว่ามีการตั้งผมได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการไปพิจารณาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะที่กองทัพเองจะถ่ายโอนออกมาที่มันไม่ใช่ภารกิจของกองทัพ มีอะไรอีกไหมคะ
คือ 100 ปี 80 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างเช่นความไม่มั่นคงในภูมิภาคนะครับเรามีสงครามอินโดจีนเรามีนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดกองทัพก็ใช้วิธีการสำรองพลังงานคน
ค่ะ อืม
นะครับพลังงานเครื่องจักร2อย่างนะครับ
ค่ะ
คนก็คืออะไรครับกองทัพหลายกองทัพเนี่ยมีพื้นที่ที่ดินนะครับไว้สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกข้าวเพื่อนำเป็นกำลังบำรุงให้กับกองทัพ
ค่ะ
ซึ่งมันนานแล้ว 70-80 ปีหลังๆนี่ก็ไม่ได้ปลูกข้าวไม่ได้เลี้ยงสัตว์แล้วนะครับไอ้นี้เป็นต้นก็ต้องศึกษาเรื่องที่2เรื่องพลังงานทางการทหารอันไหนที่ยังต้องคงต้องสำรวจยังคงต้องสำรองก็ยังคงต้องมี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่3เป็นเรื่องของสวัสดิการอื่นๆเช่นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสนามกอล์ฟอื่นๆของกองทัพไทยกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศควรจะแบบไหนอย่างไรอันนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะพื้นที่เกษตรกรรมที่เคยทำไว้ตรงนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะโอนสิทธิ์ให้ใครหรือพัฒนาพื้นที่เป็นอย่างอื่นไปเลยหรือยังไงคะ
คือ ตอนนี้มี2ส่วนครับส่วนที่1ก็คือทำรูปแบบตามโครงการหนองวัวซอ นะครับที่เราเห็นล่าสุดที่ผ่านมาที่คุณพิธาไปเนี่ยอันนั้นบอกโอ้3
เนาะ
ปีมันน้อยไปจริงๆแล้วเขาอยู่กันมาเขาไม่มีอะไรเลยนะครับคือพูดง่ายๆคือลุกโดนไล่เมื่อไหร่ก็ได้ กระทรวงกลาโหมก็ไปทำร่วมกับกรมธนารักษ์ครับว่าให้เซ็นสัญญาเช่าอย่างน้อยท่านก็กำหนดชะตาชีวิตได้ว่า3
ค่ะ
ปีท่านจะทำอะไรต่อไปอีกจะทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีที่ดินในลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็ได้ดำเนินการคืนตามโครงการหนองวัวซอคือที่แหลมฟ้าผ่าป้อมพระจุลของทลแล้ว พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอไทรโยคของกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วที่หนองวัวซอและยังมีอีกหลากหลายจุดครับที่กำลังระหว่างการดำเนินการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลับเข้าไปสู่โครงการคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้งานแต่ว่าไม่ได้มอบให้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นที่ของกรมธนารักษ์ไม่เหมือนที่สปก.ไม่เหมือนที่เพื่อการเกษตรอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันคนละรูปแบบกันครับ
ไม่ หมายถึงคืนก็คืนให้กรมธนารักษ์ถูกไหมคะแล้วธนารักษ์เองก็ไปปล่อยเช่าให้
ทุกวันนี้เนี่ยกองทัพทำสัญญาร่วมกันนะครับก็คือสมมติว่าผมอยู่กองทัพบกผมมีพื้นที่หนองวัวซอนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ผมก็เอาสัญญาเนี้ยนะครับให้กับกองธนารักษ์ดูรายละเอียดว่าควรจะราคาค่าเช่าเท่าไหร่สัญญาเป็นยังไงแล้วก็ทำสัญญากับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาบุกรุกเข้ามาแล้ววันดีคืนดีใครอยากจะไปไล่เขาพรุ่งนี้เขาก็ออกอันนี้เขาวางแผนอนาคตไม่ได้แต่ถ้ามาทำสัญญาลักษณะเช่นนี้ก็อาจจะอยู่ได้3
ค่ะ
ปีอีก3 ปีต่อเนื่องอันนี้กองทัพก็ต้องโทษครับกระทรวงกลาโหมก็กำลังพิจารณาครับว่าในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางพื้นที่ใกล้เมืองเขาอาจจะไม่อยากทำเกษตรกรรม บางพื้นที่ไกลเมืองเหลือเกินเขาอยากปลูกข้าวอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คงจะมีหลากหลายแนวทางครับ
แล้วที่ดินผลประโยชน์ตอบแทนก็แบ่งกันระหว่างกรมธนารักษ์กับทางกองทัพหน่วยงานนั้นๆเหรอคะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วผลประโยชน์มันไม่มีอะไรมากมายครับมันเป็นค่าเช่าราคาถูกนะครับ
อ๋อ ซึ่งอาจจะไม่ได้เยอะหรอก
ค่าธรรมเนียมใช่ครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายคนที่เช่าที่ธนารักษ์จะทราบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นที่หลวงที่ปล่อยรกร้างว่างเปล่าก็ให้ประชาชนได้ทำกินครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะคะกองทัพนี่ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเยอะหลายภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองก็ถ่ายโอนออกไป
อืมใช่
ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาไป
ใช่ครับผม
เอาละค่ะขอบคุณนะคะคุณจิรายุค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะหลายๆเรื่องที่แบบมันคาราคาซังกันมายุคนี้นี่ ทำกันได้อย่างรวดเร็วเรื่องของกองทัพหลายคนบอกมันดูไม่น่าจะค่อยมีอะไรแต่พอมาดูแล้วหลายๆเรื่องที่มันคาราคาซังมามันก็สะสางได้ในยุคนี้นะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือเป็นเรื่องดี
อืม